ทุกคนผู้หญิงอย่างเราอะนอกจากดูแลผิวหน้าผิวกายก็ต้องดูแลส่วนอื่นๆของร่างกายด้วยนะ แล้วถ้าเราหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดูแลทุกอย่างอะต้องตัวนี้เลย Gel+ EXO น้องตัวนี้นะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ1,000 กว่าชนิด เรียกว่าครอบคลุมทุกอย่างเลย ไม่ใช่แค่เรื่องผิวอย่างเดียวนะทุกคน แล้วซองเขาน่ารักมากทุกคนเล็กกระทัดรัดสามารถพกไปได้ทุกที่เลยนะ พกใส่กระเป๋าออกไปกินข้างนอกก็ได้ วิธีกินก็ง่าย ๆ เลยแค่แกะแล้วก็ดูดกิน น้องตัวนี้นะคะ ทุกคนจะช่วยเรื่องการชะลอความแก่สิวลดฝ้า
ลด
แล้วยังช่วยทำความสะอาดเซลล์ในร่างกายขจัดสารพิษ ลดอาการภูมิแพ้และอาการปวดประจำเดือนด้วยนี้ก็ครอบคลุมแล้วใช่ไหมล่ะ
แค่นี้
แต่มีมากกว่านั้นอีกนะทุกคนยังช่วยในเรื่องของระบบไหลเวียนเลือด ระบบสายตา ระบบความจำ เรียกว่าครอบคลุมมากเลยอะผิวดีแล้วร่างกายยังสุขภาพดีอีกด้วยพลาดไม่ได้แล้วนะ
อะ
Gel+ EXO ตัวเนี้ย ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้เลยนะ